สวัสดีค่ะ น้องแพทนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายของ Angel Way สาขาพานค่ะ วันนี้นะคะน้องแพทก็จะมาเล่าความภาคภูมิใจเกี่ยวกับนิสสัน ของเรานะคะ น้องแพทต้องบอกเลยว่าน้องแพทอยู่มานานแล้วประมาณ 3 ปีค่ะ ก็คือความภาคภูมิใจทำไมถึงชอบรถนิสสันก่อนเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือ ช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างของเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็ทนทาน ทนต่อการใช้งานในการบรรทุกนะคะ ข้อที่2ก็คือ การออกแบบให้ผู้โดยสารภายในอะค่ะ มีความสะดวกสบายรู้สึกกว้างขวางค่ะ อย่างที่3นะคะก็คือว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยค่ะมีความโดดเด่นล้ำสมัย ก็คือนำแบรนด์ต่างๆได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นความโดดเด่นที่เป็นตัวเฉพาะของนิสสันเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของประโยชน์ที่ได้รับจาก การอยู่ที่นิสสันนะคะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือ เราได้เรียนรู้ถึง ผลิตภัณฑ์ และได้เรียนรู้ถึงเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัยนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในอนาคตได้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการโน้มน้าวจิตใจผู้อื่น และก็วิธีการพูดให้ผู้อื่นอาจเชื่อหรือว่าให้ผู้อื่นมีความสนใจในตัวรถนะคะ ค่ะ ต่อมาเราได้เรียนรู้และศึกษาข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถไฟฟ้าที่จะมาใช้ในอนาคตด้วยนะคะ ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าสังคม การพบปะพูดคุยกับผู้คนค่ะ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ต่างๆ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ดีเลยนะคะ ค่ะต่อมาเป็นความภาคภูมิใจของหนูเลยนะคะ ก็คือนิสสันเนี่ยค่ะ เป็นแบรนด์ที่ชั้นนำในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัย แล้วรวมถึง ความภาคภูมิใจในส่วนของบุคลากร องค์กรและการจัดการบริหารต่างๆ ในส่วนของระบบงานต่างๆนะคะจะมีการจัดการบริหารที่ดีมากค่ะ การทำงานที่รวดเร็วและประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วอีกอย่าง ทางบริษัทอะค่ะก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ประโยชน์แก่พนักงานได้เต็มที่เลยนะคะ ให้โอกาสในการให้ข้อมูลศึกษาเพิ่มเติม และยังให้โอกาสพนักงานเกี่ยวกับ การบริหารจัดการในเรื่องต่างๆได้ดีมากเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะความในใจของน้องแพทก็คือรักในแบรนด์นิสสันแล้วก็อยู่ มานานแล้วก็อีกอย่างก็คือจะทำหน้าที่การเป็นเซลล์ขายรถให้ดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ